เฮ้ยฉากในหนัง
อ้าว ไอ้สัน
ใครเขาจะอยากไปอะพระรามสองอะ เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ เฉียบสามศูนย์เจ็ดปรบมือครับ ต้องบอกว่าทั้งสัปดาห์นี้คุณผู้ชมสงครามส่งด่วนโอ้โห โอ้โห มีคนยังไม่ดูไหมเนี่ยไม่เป็นแม่งเลยยูทูบบงยูทูบเบอร์ผมอยากจะไปตั้งแถวใหม่อะ ผมยกให้ซีรีส์เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลย ผมดูซีรีส์ใน Netflix เนี่ยมาหลายเรื่องนะคุณผู้ชมนะทั้งนอกทั้งในไทยทั้งเกาหลีทั้งอะไรอย่างเงี้ยนี่ให้เป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดโอ้โหดูแล้วมันแบบฮึกเหิมมีไฟเอาจริงๆนะถ้าผมเป็นคุณสันตินะเสี่ยวอยู่ไม่ได้กลับไปแต่งงานกับผัวกูบอกเลยกูแย่งอะ <laughs> ปล่อยไปได้ยังไงเออของดี <laughs> เอ้า เดี๋ยวกู spoil ไหมเนี่ย ใครที่ยังไม่ดูแต่ผมเชื่อว่าน่าจะดูกันหมดแล้วแหละก็ไปหาดูนะคุณผู้ชมมึงไปดูใน Netflix นะไม่ใช่ไปดูตามแบบช่องทางธรรมชาติ <laughs> ไม่เอานะไปกด skip โฆษณา ไปอุดหนุนของแท้กันคุณผู้ชมอ่ะเข้าสู่รายการเฉียบของเราวันนี้ผมมั่นใจว่าน่าจะมีคลิปวิดีโอที่แบบเป็นมีมหรือว่าเป็นคลิปตลกเกี่ยวกับสงครามส่งด่วนคลิปแบบนั้นนะชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับอย่าลืมเข้าไป follow เข้าไปกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอด้วยไป เมื่อทอเทพเจ้าสายฟ้าได้ยินเพลงนี้คือเพลงมันดังขนาดแบบทอยังต้องเต้นเลย เนี่ยเทพเจ้าสายฟ้ายังส่งกับ Thunder Express เลยอะ มันเสียดายเขาน่าจะปล่อยเวอร์ชั่นรถแห่เนี่ยลง YouTube มาคุณผู้ชมตอนนี้มีแต่เป็นแบบเวอร์ชั่นธรรมดาไม่มันไงมันต้องแบบรถแห่แบบในหนังอ่ะ เฉียบ เฉียบครับกูบอกแล้ววันนี้เพียบ
พนมมือ
เมื่อคุณแพ้เสียงในหัว คือ เฮงเฮง ตลอดกาลและนานเทินแปะสาธุ เฉียบ นี่ยังเด็กอยู่นะอยากเห็นตอนโตเลยฮะ
เกือบจะหลับกลับมาได้เออดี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 
อ้าว ครับเออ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 ยังไงดีวะเนี่ย ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงกลับมาได้เรื่อยๆนะ
เกือบจะหลับกลับมาได้เออดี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 
ขอให้คุณยายหายไวๆนะครับผมอยู่กับลูกอยู่กับหลานนานๆเลยนะครับผมอายุยืนยาว ยัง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 ติดตลกอยู่อีก เฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะเว้ยแต่ผมมาเคยคุยกับคนอายุเยอะๆเขาบอกว่าเขาไม่กลัวความตุยนะผมก็ถามเอาทำไมอะครับทำไมถึงไม่กลัวตุยอะคือเราเป็นวัยรุ่นนะเรากลัว ยังไม่ได้ทำมันนั้นยังไม่ได้ทำมันนี้อะไรเงี้ยเขาตอบผมว่าเออยายอยู่มานานแล้วอยู่จนรู้แล้วว่าชีวิตมันเป็นยังไงถ้าวันนี้ตุยไปก็ไม่เป็นอะไรถือว่าใช้ชีวิตมานานมากพอแล้ว เขาคิดกันอย่างนี้คือตอนเนี้ยเราอายุเท่านี้เรายังคิดกันไม่ได้หรอกคุณผู้ชมนะครับมีอันนู้นที่ต้องทำมีอันนี้ที่ต้องทำมีหนังที่ต้องดูมีอะไรอย่างเงี้ยจิปาถะเนี่ยแต่ว่าคนที่เขาอายุเยอะๆแล้วอ่ะเออเขาผ่านอะไรแบบนี้มาแบบ มากแล้วไงอืมวันหนึ่งผมอาจจะไม่กลัวตุยก็ได้ แต่ตอนนี้กูกลัวนะอย่านะ เฉียบต่อ อ๋อ อันนี้ที่เคยออกเฉียบไง แต่ฝรั่งก็มายืนเต้นหน้าร้าน อ่ะสมมุติว่ามึงอยากจะกิน mango มึงก็ต้องไปยืนหน้าร้านอะแมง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 เอา mango หนึ่งนะ ฝรั่งนี่ชอบนะ
Watermelon Watermelon แมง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  mango แมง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  mango
ฝรั่งชอบ
แมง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 
ฝรั่งชอบ
pineapple pineapple pineapple
อ่ะหลอนอะเดินฝรั่งเดินตามหาดอะแมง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  เชี่ย กูอยากเห็นหน้าเจ้าของเสียงมากเลยตอนเนี้ยเออโอ้โห ซื้อเสื้อผ้าเผื่อโต อันนี้เผื่อโตหรือเผื่ออะไร คือ คือผมเข้าใจโอ้โหหนูเอ้ย ผมเข้าใจคุณพ่อคุณแม่นะที่แบบซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเผื่อโตอ่ะอันนี้เข้าใจเป็นอย่างดีเลยเพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมก็ไม่ได้อ้วนเป็นหมีอย่างนี้นะตัวก็เล็กๆคุณผู้ชมแม่ก็ใหญ่สุดอะ เอ็กซ์ แอล ไอ้ปีมึงใส่ เอ็กซ์ แอล เลยโอ้โหเสื้อผมตัวเบ้อเร่อกางเกงตัวเบ้อเร่อแม่บอกว่าซื้อเผื่อโตเด็กเนี่ยมันโตไวตัวมันยืดก็ซื้อให้มันใหญ่ๆไปเลยโอ้โหแต่ อันนี้ยืดยังไง โอ้โหดูดิ มันใหญ่ นี่อะไรนี่ชุดอะไรเนี่ย ทำไมนี่ซื้อเสื้อผ้าไหมสิงโตใส่ไม่ได้มันใหญ่เลยขนาดนี้เฉียบ เฉียบใส่ไม่ได้หรอกใส่ได้ถึงมหาลัยกูว่าจบมหาลัยเนี่ยไซส์ตัวยังไม่เท่าเสื้อเลย มันใหญ่เกินเฮ้ยฉากในหนัง
อ้าว ไอ้สัน
ใครเขาจะอยากไปอะพระรามสองอะ
ทำไมให้กูไปพระรามสองวะเพลงอะไรอยู่บนหัวกูไม่รู้เนี่ย มึงมึงไปกับกูไหมเฮีย
เออเออ
โอ้โหดวงกูจริงๆเลยสัตว์
โอ้โหเอ้ยพี่สันติเอ้ยไอ้นู่นไปนี่ไอ้นี่ไปนั่นแม่งให้กูไปพระรามสองมึงบ้าปะเนี่ย
มึงมึงรอคุยกูดิเฮีย
โอ้โหนี่ขับไปรับพัสดุไม่รู้จะมีชีวิตกลับมานะ ถนนพระรามสองขวาตายซ้ายพิการนะ เฉียบ เฉียบ เฉียบพี่สันติพี่ช่วยกันหน่อยเออพี่ไปกับผมเมื่อล่ะพระรามสองด้วย เออ ยังไงพี่ตำรวจนะช่วย อนุโลมหน่อยนะครับน้องเขาพยายามใส่แล้วจริงๆครับแต่หมวกมันทำมาไม่ดีไงมันไม่ได้มาตรฐานนะมันไม่รองรับ นะครับอืมโอ้แน่นเยอะ ยังไงก็วอนเจ้าหน้าที่เข้าใจด้วยตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากใส่น้องเขาก็อยากใส่นะครับแต่มันใส่ไม่ได้เราสามารถคาดมาทางเอ่อฝั่งจมูกก่อนได้ไหม <laughs> คือคาดคาดมา คาดเป็นนินจาเต่านะ เฉียบ เฉียบครับชีวิต
รู้ไหมว่าณเดชน์และเพื่อนๆทุกคนอินกับอาร์
มันก็แค่เกมอย่าไปอินกับมันมาก
โอ วีขนาดไหน
อ๋อ อาร์ โอ วี โอ้ย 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 โอ้โหหมูหวาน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 มึงร้องซะ
บ้านใน บ้านน้องอย่าเพิ่งตีกัน
โอ้โหใครบอกเล่นเกมคลายเครียดวะ ไม่มีอยู่จริงเล่นเกมคลายเครียดไม่มีอยู่จริงยิ่งดาวมันเยอะนะสามสิบดาวสี่สิบดาวแม่งใกล้แต่แต่ซูพีมเนี่ยโอ้โห มึงเอ้ยเจอทีมดีเนี่ยถือว่ามึงเหมือนถูกหวยนะ เฉียบ เฉียบครับเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราอะ อุ้ย คุณเจนยานทิพย์อุ้ยผมไม่เห็นเขานานมากเลยเนี่ย
ขนลุกมากเลยค่ะ โอ้ยขนลุกไปหมดแล้วนะคะ พลังงาน
ทำไมอ่ะ
แรงมากๆเลย ฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างค่ะ
นี่คือที่ไหนอะ มันเป็นบ้านร้างเหรอ
ฉันสัมผัสได้ว่า เขากำลังจะขายของอะค่ะ
ว่า ฮะ
แน่นอนค่ะครีมบูดหรือครีมร้านที่ทำผิวหน้ากระจ่างใสเรียบเนียนดูมีออร่าใครอยากผิวหน้าใสต้องบูดบูดอะไรบูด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 พี่เจนบูดบูดค่ะ
บูดบูดค่ะ
โอ้ย ขอโทษคุณผู้ชมที่ ใช้ YouTube Premium ด้วยนะฮะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับตัวผมเองก็ใช้ YouTube Premium ฮะแต่ก็ยังมีโฆษณามากวนใจเนอะ เฉียบเฉียบ เฉียบครับแม่งกระปุกเท่าไหร่วะเงินเดือนออกกูจะซื้อแม่งให้หมดเลย กูอยากรู้อ่ะ อุ้ยงานแต่ง เจ้าบ่าว เมามึงก็ไปนอนไป แม่งท้อเลยอะ เจ๊บอลเจ๊บอล กูจำเจ๊บอลได้ เจ๊บอลนี่เพื่อนเจ๊บอลมั้ยเนี่ย เฉียบเฉียบ เฉียบเมาก็ไม่นอนนะฮะเจ้าบ่าวฮะมีอะไรต้องทำอีกเยอะนะแกว่าพี่เขาคีนจริงมา คนดูนี่รู้กันคุณผู้ชม โว้ยเลิกมานานแล้วสามสี่วันแล้ว ออกไม่กี่นาทีนะแต่เป็นที่จดจำฮะจริงๆเป็นที่จดจำเลยคุณผู้ชมเฉียบแต่พี่เขาคีน ไม่เอาไม่เต้นอายคนโอ้โหมึงเตรียมตัวเลย โอ้โห โอ้โห คือผมรู้ว่าจะเต้นนะโอ้โหแต่ผมไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ เหล้าอะกินได้นะฮะแต่กินในปริมาณที่พอดีฮะ ไม่ใช่เมาเลยก็ไม่เอาอะไรเลยนะครับดูปริมาณด้วยอะ ไอ้คอมเมนต์ยังบอกอะก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ โอ้ยเฉียบ เฉียบ เฉียบถ้าเป็นไปได้ก็เลิกเหรอเราอ่ะจริงๆฮะ ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ใครเป็นคนออกแบบโปสเตอร์วะเนี่ย ในงานมีปลาโป่งไหม ไม่ใช่งานวัดเขาจัดคอนเสิร์ตกูเหลือจะเชื่อ โอ้ย อุ้ยไม่ปวดหัวเลย เฉียบ เฉียบสรรหาทำอ่ะ ผมว่าโทรปลุกพี่บ่อยกว่าแฟนพี่อีกครับโอ้โห ชิดเคแล้วยังหล่อ ว่าคอมเมนต์ว่าไงช่วยโทรมาปลุกบ่อยๆหน่อยค่ะอืมส่งแถวไหนคะจะย้ายบ้านค่ะอยากมีคนโทรปลุกกรี๊ดพี่ไม่มีแฟนแต่ละคน <laughs> มึงลองขนส่งหน้าอย่างกูดิ โอ้ยโทรไปไม่รับเผื่อมันด่าแม่ด้วยโทรมาทำไมเจ็ดโมง เฉียบเอ็งหล่อไงหนุ่ม เมื่อมีสองงานในวัดเดียว อัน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 นี้เป็นงานงานศพ เออฝฝฝั่งนี้เป็นงานบวชฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้โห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  น้องน้องน้อง ไว้รายงานตัวเองนิดหนึ่งฮะ เออพี่เข้าใจนะว่าเออเองเป็นคนสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยคือคนไทยอ่ะคือเข้ากับใครก็ได้แต่ เนี่ยนิดหนึ่งพี่ขอละ เฉียบ เฉียบครับยังไงดูแลดูแลกันด้วยนะครับในงานเป็นห่วงนะฮะ
ถ้าไม่ขอโทษก็ลงไปเดินเลยไป
เฮ้ยใจเย็น
เฉยไปแล้ว ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
จะขอโทษหรือไม่ขอโทษกู กูก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ไม่ขอโทษก็ลงไปเดินเลยปวดขาเลยสิมึง ทำไมวะทำไมเราถึงเถียงหรือเรา สู้เมียไม่ได้วะทำไมวะ กูอยากเข้าใจจุดนี้โอ้โหแล้วดูคอมเมนต์ป้าหมอตายเพราะปาก เฉียบ เฉียบเดินปวดน่องอ่ะกูบอกให้ทรงเนี้ย โอ้โหไอ้หนู โอ้โหมันพัน มันพันอะไรขนาดนั้นวะนั่นอ่ะ เสียงมันหลงทางไหมกะ เสียงมันวนอ่ะมันคงวนตามสายนึกออกปะไม่ต้องมีหลงหลงมา แต่ละคอมเมนต์เกือบมาไม่ถึงหู หูฟังแพงแน่เลยอ่ะหลายพันนะ ไอ้เหี้ยแต่ละคอมเมนต์แอบมีปมนะคะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคอมเมนต์แม่งโคตรครีเอทีฟอ่ะ โอ้ยชอบอ่ะโอ้โหนี่ดูชื่อ account น้องมีแฟนค่อยแกะหูฟังโอ้โหชื่อ account เฉียบ เฉียบ เฉียบครับขอให้หนูมีแฟนเร็วๆนะลูกจะได้แกะหูฟังนะวิธีปั่นจักรยานยังไงให้ไม่ให้เหนื่อยปั่นจักรยานไม่ให้เหนื่อย ไม่เหนื่อยแล้วเราจะปั่นจักรยานทำไมออกกำลังกายเขาปั่นไงวะไม่ให้เหนื่อย แม่งไม่ปั่นนี่เอง โอ้ยโอ้โหคอมเมนต์กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ ใจเย็น คำดาวคำดาวใจเย็นใจเย็นก่อน คอมเมนต์โคตรนักเลงอ่ะ ถ้าพี่เครียดอะไรอ่ะพี่บล็อกหนูได้นะ เฉียบ ไอ้ยังคอมเมนต์โคตรดีเลยวันเนี้ย
คือท่ามวยปล้ำที่โหดร้ายที่สุดของคาซึชิกะ โอคาดะ
ใครวะผมไม่รู้จักเลย เด้งเชือก ฮะเด้งด้านหนึ่ง เด้งและ ตบอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้กูดูมวยปล้ำมาเยอะนะตอนเด็กๆผมอะมันจะมี ท่าไม้ตายหนึ่งที่ผมแบบไม่เข้าใจเว้ยว่ามันทำทำไม The Rock The Rock เนี่ยจะเป็นศอกมหาชนนี่นี่เขาจะหยิบ ปอกเนี่ยออกมาแล้วก็เด้งเชือกซ้ายเด้งเชือกขวาทิ้งศอกตึ้มคำถามคือมึงเด้งเชือกทำไม มึงไม่ศอกลูกเลย มึงเด้งทำไมวะ The Rock ไม่เข้าใจไอ้นี่ก็เหมือนกัน
และนี่ก็คือท่ามวย
มึงเด้งทำไมมึงเด้งก็ตบมึงก็ตบไปเลย เฉียบเฉียบ เฉียบแม่งเด้งให้เสียเวลาเล่นกูเลยจะเชื่อ เย็นเย็น เย็นแต่ธรรมชาตินะ แต่ธรรมชาติจักรจันทร์เนอะ มึงก็สนามมาจับ โอ้ยตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบปีนตามต้นไม้จะมีคาบจักรจั่นจักรจั่นมันจะไปลอกคาบแล้วผมชอบเอาคาบมาเล่นกันไม่รู้ทำทำอะไร ตอนเด็กๆเฉียบ
สลับรองเท้ากับผมครับ
ฮะ
ใครมันจะอยากได้ของผมเนี่ย
ฮะ
รองเท้าแม่งเปิดยันหัวแล้วเนี่ย ใครสลับของผมเบอร์สี่สิบผมใส่สี่สองรองเท้าผมเปิดยันหัวคุณยังอยากได้เหรอครับ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ผมยังไม่ติดกาว ผมใส่ไม่ได้เบอร์สี่สิบของใครไม่รู้ทราบแล้วเปลี่ยนเจอกันที่ห้องพละพรุ่งนี้ใครสลับรองเท้ากับผมครับ
แม่งสภาพรองเท้าน้องมันอย่างนี้มึงยังจะขโมยอีกเหรอ หัวแม่งเปิดหัวแม่งเปิดเทอร์โบขนาดนั้นอะมึงยังจะสลับกันอีกเหรอใจมึงทำด้วยอะไรวะ ไอ้เชี่ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยชีวิตใครวะใครมันเอาไปวะ เอามาคืนน้องมันด้วยน้องมาใส่สี่สองสี่สิบมันใส่ไม่ได้ เฉียบ เฉียบครับบ้านนี้ แต่เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยนะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะหายจากการคงเป็นไข้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยเจอกัน